ผมสวัสดีครับ วันนี้มาอีกหนึ่ง หนึ่งเรื่อง ครับผม อันนี้ก็เอาเปิดขึ้น เอาออกเปิด วันนี้จะมาฟางที่ผมกลับกองไว้ก็สองวันกับวันนี้ ครับผมเนี่ยจะมาเปิดเปิดผ้า เปิดผ้าก็ ครับผม นี่ กระจายผ้าให้ดีสิ อ่าเปิดผ้า อ่าฟางอันนี้ก็ลด น้ำหมัก กากน้ำตาล ก็เริ่มมีไอ้อะไรใหญ่กระจายฟางลงมา เดี๋ยวจะหว่านลำใส่ อ่า ครับผม กระจายลงมาเลยเดี๋ยวขึ้นไปล้างไม้ล้างมือ อ่ากระจายลงมา เปิดผ้าไปกระจายฟางเดี๋ยวจะหว่าน เดี๋ยวเราต้องกลับกอง เนี่ยเรากระจายเนี่ยไอ้ทำผ้าให้ดีๆดิมันจะได้เต็ม อ่ากระจายฟาง กระจายลงมา เออกระจายกระจายไปเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาข้างนี้อยู่ข้างล่างกระจายคำว่ากระจายนั่นมันไปกองสุมเดี๋ยวจะโรยลำไง มันจะทั่วได้ไง เดี๋ยวค่อยรวมกอง กระจาย อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า กั้นจมูกไว้เนี่ย มี ประวันวันที่หมักยังไม่ได้โรย อันนี้เพิ่งได้สองวันก็มาโรย ครับผม เอาไปอยู่ใต้ลมนะเอาเอาทับมาคราวนี้เอาทับมา ทับเป็นชั้นสองชั้นไป ครับผมเนี่ยวิธีการมา น้องพีครับ ทำไมน้องพีทำจิ๊บจิ๊บแบบนั้นทำไมไม่กำหวบมาแล้วก็มากระจายบนนี้ให้มันครบเออฟางก็ไม่ได้หนัก อ่า อ่า ทำกระจายสิ เนี่ย เอากระจายมาทับมาอีกชั้นหนึ่ง ที่หอบมาแล้วเราก็มากระจายบนกองเนี่ยแล้วเราก็โรยลำเข้าไป ยัง ไอ้ไอ้นั่นอยู่กลัวสำอางอยู่ยังกลัวเปื้อนกลัวอะไรอยู่ อ่า อ่ะหอบขึ้นมากระจายบนนี้ จับเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรอ่ะ พื้นที่พันนี้เราก็ทำได้ ถ้าคนเราใจรักจริง น้องพีก็ดูทางที่เตี้ยๆยังไม่มีฟาง น้องพีก็หอบมาใส่ อ่า แล้วก็กระจายฟาง เดี๋ยวเราก็จะรวมกองให้มันเป็นกองสูงเหมือนเดิมเนี่ย อ้าวหอบขึ้นมา กลัวอะไรนี่ เปื้อนก็ไปล้างไปอาบน้ำไม่ต้องห่วง ทำกิน อ่า คือเนี่ยวิธีหมักฟาง แบบง่ายๆไม่ได้เรื่องมาก ช้อน เนี่ย อ่าเดี๋ยวโรยลำอีกชั้นหนึ่ง ครับ เริ่ม ครับ เนี่ยสูตรของผมเนี่ยที่ผมทำอยู่ ไม่ได้ว่า จะไม่รู้ว่าตามแบบใครมั่งหรือว่าอะไร ก็อาจจะตามตามกันมานั่นแหละครับ มันก็มีไม่ใช่ว่า ใครจะมาคิดค้นได้เองหรอกก็ตามกันมาหมดนั่นแหละ ครับแต่ว่าผมทำแบบนี้ ที่ผมทำอยู่ คือ ใครจะไปว่าคนนี้ทำไมทำแบบนี้แบบนั้นถ้าคุณคิดจะตามตามให้เป็นคนๆครับ คือผมทำแบบนี้แล้วผมได้ผลผมมีเห็ดออก มีเห็ดให้เก็บก้อนไม่เสีย ครับผม แล้วคือในยอดไลค์ใน YouTube ในวิดีโออะไรผมไม่ได้ว่าต้องการยอดไลค์อะไรนักหนาแล้วครับเพียงแต่ว่าให้ให้คนที่ว่าอยากทำเนี่ย เขามาเห็น วิธีทำง่ายๆโอ้ยไม่ต้องอะไรอลังการให้มันเหมือน ใน เทปบางคนที่ว่า โอ้โหต้องแบบนี้แบบนั้นพิธีพิถันเลยคนเลยไม่กล้าทำ ทั้งๆที่อยากทำเห็ด ก็เลยไม่กล้าทำต้องเตรียมของเยอะ มันทุนไม่พอมั่งอะไรมั่งผมก็ไม่มีอะไร เนี่ย เอาเอาฟางที่ยังไม่ได้โรนลำมาขึ้นมาไว้ข้างบนให้หมดเลย แล้วคราวนี้จะพับผ้าซิ่งนี้มาคราวนี้ อ่า เอาขึ้นมาอีก ลำก็ไม่ได้เยอะนะครับเนี่ยฟางประมาณห้าสิบกิโล น่าน่าจะได้สี่สิบห้าสิบโลลำก็โรยไปหมดไปประมาณ สองสาม กิโล เดี๋ยวผมจะไปผสมตอนอัดก้อนอีก ตอน อ่า ลำเนี้ยจะไปผสมตอนเรา เราทำก้อน ผสมกับ ไออาหารเห็ด ซุปเปอร์บิ๊กที่ผมใช้ยี่ห้อนี้เอาเอาผ้าผืนนี้ขึ้นมาคลุม อ่าเดี๋ยวอีกสองวัน คราวนี้อีกสองวันมากลับกองก็กลับเฉยๆละลำไม่ต้องละ อ่า ต้อมฟางให้ดีเมื่อกี้พ่อยังคุมมิดเลยผ้าผืนเดียว ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่วิธีการขั้นตอนคุมผ้าให้มิด ครับผม เพื่อให้เขา ระบบ แก๊สระบบการย่อยอะไรของเขาได้ทำงานของเขาไปแล้วก็ เชื้อราขาวๆอะไรที่มันเกิด ไป ได้ทำงาน ครับผม อันนี้ก็ เป็นขั้นตอนเริ่มเริ่ม ครับเดี๋ยวจะมาดูกันอีกประมาณสองวัน แล้วก็ ผมจะพอดีมีเชื้อเต็มอยู่ขวดหนึ่งผมจะเอา ไอ้ ฟางที่เราทำการหมักผสมคลุกเคล้ากับอาหาร แล้วก็จะมาใส่ เดี๋ยวจะเอาถังสองลูกนี้ไปล้าง ผมจะทดลองระบบโอโซน ยัดฟางใส่เข้าไปในนี่แล้วก็ปิดรูรั่วให้หมดแล้วก็เอาเครื่องโอโซน ฆ่าเชื้อลงไปฆ่าฟางแล้วก็ จะลองทำก้อนดู ว่าระบบไม่ต้องนึ่งของผมมันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ครับผมอ่าวันนี้ผมขอแค่นี้ก่อน ขอตัวแล้ว ไม่เป็นไรไม่ติดตามไม่กดไลค์กดแชร์ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ดูเพื่อเป็นประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องมานั่งกดไลค์กดแชร์เพื่อต้องการยอดวิวอะไรนักหนาหรอกครับ ผมไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นคือผมก็ต้องทำกินไปทุกวันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามาดูมาแบ่งความรู้ให้กับ คนที่ชอบเห็ดแล้วอยากทดลองทำความรู้ผมก็ไม่ได้เยอะอะไรนักหนาที่จะต้องมานั่งอธิบายไอ้นี่มีไอ้นั่นเท่านั้นไอ้นั่นมีไอ้นี่เท่านี้ ผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าผมทำแบบนี้ ครับผมถ้าสงสัยอะไรก็โทรมา ศูนย์ เก้าเจ็ด สามศูนย์หกเก้าห้าห้าสี่ คือเดี๋ยวผมต้องจัดแจงเองอะเพราะว่า มัน ครับผมโอเคโอเคครับขอตัวแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ